ทุกวันนี้นะคะ ถ้าพูดถึงการสื่อสารที่เป็นทางการ ก็คงหนีไม่พ้นอีเมลใช่ไหมคะ แต่จะดีแค่ไหนคะ ถ้าเราสามารถส่งอีเมล พร้อมเครื่องมือจัดการงานต่างๆ ภายในองค์กร และยังสามารถทำงานร่วมกับทีมได้ในแพลตฟอร์มเดียว นั่นก็คือ Zoho Mail and Workplace ค่ะ เริ่มต้นด้วยตัว Zoho Mail ค่ะ ที่ไม่ได้มีดีแค่รับหรือส่งอีเมลเท่านั้นนะคะ แต่ยังสามารถสร้างความน่าเชื่อถือให้ธุรกิจของเราด้วยอีเมลชื่อโดเมนของบริษัทค่ะ เช่น somchai@yourcompany.com ซึ่งตัว Zoho Mail นะคะ ยังสามารถแชร์แบบร่างอีเมล ให้ทีมนะคะ ช่วยตรวจสอบก่อนส่ง รวมถึงสามารถ stream หรือแชร์อีเมลที่ได้รับนะคะ ให้คนในองค์กรดูร่วมกันได้ แถมยังมาพร้อมกับระบบป้องกันสแปมและไวรัสระดับสูงอีกด้วยค่ะ ต่อกันที่ตัว Zoho Cliq นะคะ เครื่องมือสื่อสารภายในองค์กร สามารถแชทส่วนตัว แชทกลุ่ม แชร์ไฟล์ และยังสามารถเช็คอินเช็คเอาท์เวลาทำงาน เหมาะสำหรับองค์กรนะคะที่ต้องการทำงานแบบ Hybrid Work มาก ๆ เลยค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นตัว Zoho Connect ค่ะ ที่เปรียบเสมือนศูนย์กลางขององค์กร มีหน้าฟีดนะคะ ไว้โพสต์ประกาศข่าวสารหรืออัปเดตต่างๆ และยังมาพร้อมกับฟีเจอร์ Task ค่ะ ที่ไว้สำหรับมอบหมายงาน ตั้ง deadline และติดตามความคืบหน้าของงานได้ครบในที่เดียวเลยค่ะ ในส่วนของเอกสารและการทำงานร่วมกันนะคะ สามารถใช้ตัว Zoho Writer เพื่อสร้างเอกสารออนไลน์ และ Zoho Sheet สำหรับสร้าง Spreadsheet ที่สามารถสร้างกราฟอัตโนมัติได้ทันที และในส่วนของ Presentation ก็ไม่ใช่ปัญหาเลยค่ะ เพราะมีตัว Zoho Show ที่จะช่วยให้คุณสร้างสไลด์และนำเสนอได้อย่างมืออาชีพ ทั้ง 3 ตัวนี้นะคะ การใช้งานก็ไม่ต่างจาก Word Excel PowerPoint ที่เราคุ้นเคยกันดีเลยค่ะสำหรับการจัดเก็บไฟล์ทั้งหมดในองค์กร ก็จะมีตัว Zoho WorkDrive คือพื้นที่จัดเก็บข้อมูลกลางที่ทั้งปลอดภัยและเข้าถึงง่าย ช่วยให้ทีมทำงานร่วมกันได้อย่างเป็นระบบ และเพื่อไม่ให้พลาดทุกการประชุมและนัดหมายสำคัญนะคะ ก็จะมีตัว Zoho Meeting ที่ทำให้การประชุมเป็นเรื่องง่าย พร้อมด้วย Zoho Calendar ที่ใช้วางแผนตารางงาน และ sync กับทีมได้แบบเรียลไทม์ทั้งหมดนี้คือ Zoho Mail and Workplace แพลตฟอร์มที่รวมทุกเครื่องมือขององค์กรไว้ในที่เดียว ช่วยให้เรานะคะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ สื่อสารได้อย่างราบรื่น อีกทั้งยังปลอดภัยในทุกขั้นตอน และด้วยราคาที่เข้าถึงง่ายเมื่อเทียบกับระบบเมลในระดับ global brand เจ้าอื่นๆ หากสนใจ Zoho Mail and Workplace หรือมีคำถามเพิ่มเติม ติดต่อเราได้ที่เว็บไซต์ mailmaster.co.th หรือแอดไลน์มาได้ที่ @mailmasterinfo